7 4 5 6 7 F1 8 9

สี่ห้ากแล้วใันค่ะเส่รกันสี่สองสามสี่คิกส2สอามสี่ักสองสาสี่คิกสสี่ัสองสาสี่บักอ่ะเด็กอ่ะนสะดุดใจนะเพราะลูกสาวทาให้ 一八，正，二三 <ooo paying attention>、啊，四六，二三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 。